จากการพูดคุยกันเนี่ยลุงโตก็แนะนำเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้อง พุ่งไปที่กลุ่มลูกค้า ใสๆใหม่ๆเพราะลูกค้าเก่าๆตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าแต่ละคนนี่ก็ย่ำแย่ นะครับแล้วก็ ทำธุรกิจในค่ายที่ตัวเองทำอยู่ลุงโตบอกเขาอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ ถามลุงโตว่าแล้วผมจะไปเปิดธุรกิจใหม่ๆกับใครลุงโตก็ถามเขากลับไปว่า สมมติว่าวันนี้เนี่ยคุณจะไปที่ เทศบาลหรืออบตเนี่ยคุณคิดว่ามีนายกอยู่กี่คน <laughs> คำตอบมันก็คือคนเดียวถูกไหม ในเทศบาลทุกเทศบาลในทุกอบตนี่มีนายกอยู่แค่คนเดียว มีกำนันอยู่คนเดียวในหมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นการค้นหาผู้นำเนี่ยมันก็ค้นหาได้ไม่ยากหรอก แต่ผู้นำเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่นักธุรกิจเครือข่าย อันดับแรกคุณต้องมาดูสินค้าของคุณก่อนว่าสินค้าของคุณมีความจำเป็นสำหรับคนเหล่านี้ไหมถ้าเขามีความจำเป็นแล้วสามารถให้ประโยชน์กับ องค์กรให้ประโยชน์กับชุมชนให้ประโยชน์กับตัวเขาเองได้เนี่ยมันก็น่าสนใจ แล้วคุณไม่ต้องกลัวที่จะไปนำเสนอแต่ก่อนอื่นคุณต้องมีแผนธุรกิจก่อน แผนธุรกิจ ภาษาที่เราเรียกกันเนี่ยภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่าโปรเจกต์คุณก็ไปทำโปรเจกต์ของคุณก่อนก่อนที่คุณจะไปนำเสนอถ้าคุณยังไม่มีโปรเจกต์คุณจะเอาอะไรไปนำเสนอครับจริงไหม เพราะนั้น คุณต้องไปสร้างโปรเจกต์ของคุณก่อนนะสร้างออกมาให้มันเป็นพิมพ์เขียวให้ได้แล้วจากนั้นปุ๊บเนี่ยคุณค่อยวางผังเลยวางตำแหน่งธุรกิจเลยว่าคุณจะต้องไป ไปคุยกับใครไปติดต่อกับใครที่ไหนเมื่อไหร่เมื่อไหร่แล้วคุณก็ใช้ความเพียรพยายามความกล้านะครับความกล้าหาญแล้วก็เทคนิค การนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยไปพูดคุยกับลูกค้าที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณสามารถทำธุรกิจกับคนที่คุณไม่เคยรู้จักได้เมื่อไหร่นะครับ แปลว่าตลาดของคุณใหญ่มาก แทนที่คุณจะพุ่งประเด็นไปที่พุ่งกลุ่มเป้าหมายไปที่ เพื่อนกลุ่มญาติกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่คุณรู้จักอะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณพุ่งไปที่คนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย อย่างนี้เนี่ยน่าจะ มีการพูดคุยกันได้ดีกว่า ก็นั่งพูดคุยกันเขาเขาก็ happy นะครับ อันนี้คือเป็น guideline ที่ลุงโตนำมาเรียนให้กับเพื่อนๆใน ชุมชนของลุงโตเนี่ยได้ได้ฟังกัน เพราะนั้นต่อไปนี้เนี่ยลุงโตก็จะมีเทคนิคพวกนี้แหละเอามานำเสนอคุณจะสนใจก็ได้นะหรือไม่สนใจก็ได้ลุงเพราะลุงโตไม่ได้ได้อะไรไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนะครับลุงโตให้ฟรีอยู่แล้วในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปลุงโตก็จะไปในสไตล์แบบนี้ลุงโตจะไม่ขายสินค้าแล้วนะไม่โพสต์ขายสินค้าแล้ว นะครับถึงมีสินค้าลุงโตก็ไม่ขายถ้าใครอยากจะขายสินค้าลุงโตก็ไม่เอากับลุงโตไปขายก็แล้วแต่อันนั้นมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ทำไมลุงโตถึงไม่ขายเพราะว่าลุงโตวิ่งขายลุงโตเหนื่อยครับ ตอนนี้อายุก็เยอะแล้ว นะพออายุเยอะปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่อยากจะ ไปดิ้นรนอะไรมากมายแล้ว ลูกๆก็ สามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วเราก็เลยไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ส่วนที่เหลือก็คือเฮ้ยเราเกษียณได้แล้วนี่หว่าแล้วแต่เราไปคิดเอาเองไปดิ้นรนเอาเองนะครับเราต่อสู้มาตลอดชีวิต ลุงโตเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะครับขอพักบ้าง แต่ในการพักก็อยากจะหาอะไรซึ่งมันสนุกสนุกทำนะครับ ให้มันมีความสุขให้มันสนุกสนานอยู่กับกลุ่มชุมชนของตัวเองอยู่กับเพื่อนๆของตัวเองโดยอาศัยเวลาว่างๆมานั่งทำคลิป อ่าแล้วก็ โพสต์ลงสื่อสารกับเพื่อนๆการโพสต์ลงที่ดีที่สุดก็ต้องโพสต์ลงทาง YouTube นะครับ คือมันโพสต์ลงอย่างอื่นไม่ได้ต้องโพสต์ลง YouTube ก่อนนะครับแล้วจากนั้นค่อยเอาลิงก์ไปโพสต์อย่างอื่นอันนั้นพอได้อยู่เพราะว่ามันจะต้องย่อไฟล์ให้มันเล็กลงแล้วคุณก็ไปเปิดดูในช่องลุงโตออนไลน์นะครับเป็นช่อง YouTube ของลุงโต นะส่วนใน TikTok นี่ก็อาจจะเป็นอะไรที่ขำๆมากกว่าเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเอาเอาไฟล์ใหญ่ๆลงไปใน TikTok ได้มันใช้ได้เฉพาะไฟล์เล็กๆนะครับ